สวัสดีตอนเช้าจากเมืองพัทยาค่ะ วันนี้คุณรตีพามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆที่ชายหาดพัทยานะคะ มองไปด้านหน้าเรา ด้านโน้นจะเป็น เขาพระตำหนักนะคะ เห็นตัวหนังสือใหญ่ๆ พัทยาซิตี้โน่นค่ะ แล้วก็มองไปเห็นถนนเลียบชายหาดพัทยา ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงสุดด้านหน้าเราถนนตรงเนี้ย ก็น่าจะเป็น walking street นะคะ หรือถนนคนเดินพัทยาค่ะ ดูมองไปในทะเล มองไปที่ชายหาดก็ยังเงียบสงบอยู่ค่ะ มีคนบางส่วนนะคะ นิดหน่อย เดินอยู่ชายหาดหรือกำลังเตรียมทำงาน เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ ชายหาดนะคะ ถนนเลียบชายหาดรถก็ยังไม่เยอะนะคะ มองไปด้านโน้น นะคะ การจราจรก็ยังไม่หนาแน่นเท่าที่ควรนะคะ มองลงไปข้างล่างค่ะ ตรงนี้เป็นด้านหน้าด้านล่างของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยานะคะ ก็ยังเงียบสงบอยู่ค่ะ ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆนะคะ ห้างยังไม่เปิดค่ะ แล้วก็มองไปด้านโน้นก็เป็นทะเลเป็นชายหาด ถนนเลียบชายหาดพัทยา ขึ้นไปด้านโน้นก็จะเป็นพัทยาเหนือ ไปเรื่อยๆนะคะ ข้ามไปฝั่งโน้นก็จะเป็นนาเกลือ บรรยากาศยามเช้านะคะ ยังยังยังเงียบๆอยู่ค่ะ ยังไม่ตื่น เหมือนกับว่าพัทยายังไม่ตื่นนะคะ ผู้คนก็คงยังไม่ตื่นกัน นักท่องเที่ยวก็ยังมาไม่ถึงอะไรประมาณนี้นะคะ หรือหลายๆท่านที่มาพักมานอนค้างที่โรงแรมที่รีสอร์ทแถวพัทยา ก็คงยังไม่ตื่น นะคะ ดูบรรยากาศตอนสายๆว่าเป็นยังไง แต่ตอนนี้บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ นี่แหละค่ะนำมาให้ชม ว่าเมืองพัทยาช่วงเช้าๆเนี่ย ที่นักท่องเที่ยวยังมาไม่ถึงหรือนักท่องเที่ยวทั้งหลายยังไม่ตื่นเนี่ย บรรยากาศเขาเป็นยังไงนะคะ แต่ดูแล้วก็เหมือนจะมีเฉพาะคนทำงานนะคะ เห็นไหมคะ มีร่มกลางละ ด้านหน้าเรา นี่มีร่มกลางรอนักท่องเที่ยวมานั่งละ นะคะถนนเลียบชายหาดไล่ไปเรื่อยๆด้านโน้น นะคะ คนที่เขาขายของขายอาหารหรือตั้งโต๊ะเก้าอี้ผ้าใบ กางร่มเขาก็ทำรอไว้ละรอนักท่องเที่ยวมา นี่ค่ะด้านโน้นเช่นกันนะคะ ส่วนเรือต่างๆนะคะก็จอดรอนักท่องเที่ยวใครจะเช่าสปีดโบ๊ท นั่งเที่ยวใครจะ เล่นบานาน่าโบ๊ทหรืออะไรต่างๆตอนนี้เขาก็มารอกันละค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศทะเลทะเลไม่รู้ว่าแดดจะมาหรือเปล่าวันนี้นะคะ ยังยังครึ้มๆอยู่ค่ะ ที่นี่เมืองพัทยาค่ะ